ต่อยยังไงให้เดาทางไม่ถูกตอนที่ 4 องศาพิฆาตและการสลับการ์ดเรามาวิจัยเทคนิคนี้ไปพร้อมกันใน VR หลักการคือการยืนนิ่ง ๆ บนเส้นกลางจะทำให้คุณกลายเป็นเป้านิ่งที่อ่านทางง่ายครับ หัวใจสำคัญคือการย้ายตำแหน่งตัวเองออกจากแนวหมัดของคู่ต่อสู้ กลยุทธ์การเปลี่ยนมุมมี 4 ข้อ 1. การสร้างมุมใช้ pivot หรือหมุนตัวออกด้านข้าง 45-90 องศา เพื่อหามุมอับสายตาทำให้คุณสามารถชกผ่านช่องว่างแนวป้องกันที่เปิดออกได้ง่ายขึ้น 2. Switch hitting ฝึกสลับการ์ดระหว่าง Orthodox และ Southpaw เพื่อเปลี่ยนมุมโจมตีอย่างกระทันหัน ซึ่งจะทำให้ระบบการป้องกันที่คู่ต่อสู้เตรียมมานั้น ไร้ผลในทันทีครับ 3. Lomachenko Shuffle ใช้สเต็ปเท้าสลับอย่างรวดเร็ว เพื่อหมุนไปอยู่ด้านหลังไหล่คู่ต่อสู้ทำให้เขาตกอยู่ในตำแหน่งที่ป้องกันตัวไม่ได้เลยครับ 4. The Pivot Pull การเอนตัวหลบพร้อมหมุนตัวออกด้านข้างพร้อมกัน เพื่อหลบหมัดหนักแล้วสวนกลับจากมุมที่เขาคาดไม่ถึง ผมลองให้แล้ว work มากๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตาม
กดหัวใจ กดไลค์เบียวมวย VR ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ